สวัสดีค่ะ ญาญ่า แซ่บทะเลเดือด เซตนี้พี่แบรี่เห็นหรือยัง ยกให้เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์แถวหน้าของวงการบันเทิงไทย ที่ทั้งสวยและมากไปด้วยความสามารถที่หลากหลาย สำหรับนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยา ทำให้ปัจจุบันมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นจำนวนมาก แถมงานรุมเพียบ ทั้งละคร พรีเซนเตอร์ ถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา ตอนนี้สาวญาญ่าก็แพ็คกระเป๋าบินลงใต้ ไปเที่ยวทะเลสุดชิลกับเพื่อนๆ พร้อมอวดภาพสวยๆ ให้ได้ติดตามกันรัวๆ อย่างภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอ กับภาพรอยยิ้มสวยๆ กับชุดแซ่บๆ บิกินี่ตัวจิ๋วครึ่งท่อน อวดหุ่นบางเอวเอสคอดกิ่ว แฟนๆ เห็นแล้วก็ต้องรีบกดไลค์ กดคอมเมนต์รัวๆ เพราะนานๆ จะเห็นซุปตาร์สาวในโหมดแซ่บ และทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ